เข้าสิงเข้าสีงคนดีทุกคนบ้าเนี่ยซักผ้าไม่มีน้ำเลยเห็นว่าเป็นตลกทำอะไรก็ได้เนาะคออยเรีองเอาคนที่สวยมาทำอะไรกับรูกอ๋ออีบ้าลูกก็ไม่บอกอ้ยเข้าสิงเข้าิงอืง อบิดหน่อยช่วยกันแล้วจะได้เสร็จวันนี้อารมณ์ไม่ดีสวยทั้งปีกูเลกิ้นรอะไรเนี่ยบิดเรงเรงบิดจนไม่ใช่แรกเรงสิเดี๋ยวจะติดล่าย่นเลยอ่ะสลัดละตาตาให้ด้วยเออจ้าเฮ้ยจะบ้าหรือเปล่าแกไม่เห็นฉันฉันจะมาเข้าสิงแกก่อนเข้าสิงถึงอะไรอ่างทองเออ จะให้เล่นอ,อีกอะไรนะเข้าสิงเหรอเข้าสิงอ่ะมาเ <laughs> ดี๋ยวแทนด้วยเก้าอีกอนั่งธรรมดานั่งธรรมดานะเออเออเออว,วางเก้าอี <c oughs> อยู่กับที่สิอพี่ฮงพี่ห,ง,ห,หงเป็นอะไรเต้นไม่เคยเต้นเลยนะเนี่ยตั้งแต่มันเลิกเป็นเมียง,งูมันก็ไม่เคยเต้นอีกเลยพนะี่ฮงเฮ้ย ไอเมียข้าจะไม่สบายเว้ยเฮ้ยผมกลับกรุงเทพน่ะไปตามมีกระแตบอกให้กลับมาทีบอกว่าแม่มันไม่สบายไปไปส่วนมึงไอ้ลิงน้อยมึงไปตามหมอผีมาที่เมียกูอาจจะผีเข้าก็ได้อีหงส์ไอหงส์เฮ้ยนี่กูผัวมึงจับแล้วมึงจะเต้นทำไมเรากูเต้นไม่เป็นหาเข้าบ้านเดือ๋อพ่อไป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 ไอหงมันเป็นไรให้มึงไปตามลูกกคุปกลับมาเร็ว